ที่เมืองแห่งนี้มันเต็มไปด้วยโรคร้าย ไม่รู้ว่าจะเจออะไรอีกหรือเปล่า เอาเป็นว่าตอนนี้ ขอเดินทางออกจากตรงนี้ก่อนดีกว่า เราต้องไปกำจัดบ้านแดง ตรงนั้นตรงนั้น ฉันคิดว่า มันต้องมีอะไรสักอย่างอยู่ที่นั่นแน่ๆ ถ้าเราถ้าเราได้กำจัดมันหมดแล้วก็ มันต้องเป็นเรื่องที่ดีแน่ๆ เอาละ ฉันคิดว่าฉันต้องลุยเร็วๆนี้ ฉันหวังว่า ทุกคน ที่เมืองแห่งนี้ จะรอดปลอดภัยกันดี เพื่อนของฉัน ครอบครัวของฉัน น่าจะอยู่ดีเป็นดี เอาละ เราต้องสู้ ต้องสู้เข้าไว้ ต้องอดทนเข้าไว้ อยากมีเพื่อนสักคนหนึ่งที่เป็นคู่ที่รู้ใจจัง หวังว่าจะเจอกับเขาเร็วๆนี้นะ เพื่อนรัก โอ้ ที่นี่มันสวยมากๆเลย ตั้งแต่มาที่นี่ฉันไม่เคยเห็นที่นี่ครั้งแรกกันเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ซอมบี้แดง แย่แน่ อย่าบอกนะว่าตรงนี้เป็นแหล่งที่แบบกบดานของพวกมัน จริงด้วย แย่แล้ว พวกมันกำลังจะมา ในไม่ช้านี้ ฉันต้องรีบจัดการให้ไวที่สุด
Okay, time for a close encounter.
เอาละ มันมาแล้ว แย่แน่ๆ มันตามฉันมาอยู่ อุ้ย แย่แล้ว ฉันโดนกัด แย่แล้ว ฉันโดนตบ ฉันถ้าโดนกัดแล้วก็จะแย่กว่านี้ ฉันต้องรีบกำจัด
Just gotta keep at it.
โอเค โอ้ย โอ้ย อย่างน้อย
Down to the last magazine here.
ฉันก็ทำมันได้แล้ว จุดแรก เอาชนะมันจนได้ โอเค ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เอาละ ขอหาของก่อนละกัน เยี่ยม ได้น้ำมันมาหนึ่งถัง ตรงนี้มีอะไรบ้าง โอ้ มีปืน ถือว่าใช้ได้เลย คือข้างหน้ามันมีซอมบี้บางอย่างอยู่ เกือบไม่รอด
I know someone who could use this.
เอาละขอน็อตก่อนแล้วกัน เราต้องไปจากที่นี่ให้ไวที่สุด ก่อนที่มันจะมืดค่ำ ไอ้เจ้าตัวนั้นคือตัวอะไรกันแน่ ฉันต้องย่องเข้าไปอย่างช้าๆ ถ้ามันเข้ามาแล้วก็ ฉันจะยิงมัน โอเค น่าจะเป็นการกำจัดมันที่ดีที่สุด เราไม่ควรที่จะเข้าใกล้มันนะตอนนี้ โอเค ฉันคิดว่าฉันจะลุยหลังต่อไป มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ ต้องเจอมันเร็วๆนี้ เฮ้ย อะไรอะ ฉันได้ยินเสียงบางอย่าง มันคือตัวอะไร แย่แล้ว ไอ้เจ้าตัวนี้ มันการโจมตีมันเร็วมาก ต้องรีบจัดการมัน แย่แล้ว
Here goes.
ประตูฉันหายไปแล้วหนึ่งข้าง แย่แน่ๆ เราจะอยู่ใกล้มันมากกว่านี้ไม่ได้ เอาละ โอ้ แย่ละซอมบี้เกาะเอื้อโอเค โอ้ย จะทนมากไม่ได้รถฉันพังแน่ๆ เราต้องรีบไปจากตรงนี้ นี่ไง ที่ปั๊มนี่ มีรังของพวกมันอยู่ เราต้องรีบกำจัดให้ไวที่สุด เพราะไม่งั้นแล้วแล้ว ก็
Not alone here.
มันบุกเข้ามาเมื่อไหร่จะแย่แน่ๆ
It's damaged.
โอ้แย่แล้ว
Just gotta keep at it.
มันตบฉัน แย่แน่ๆแย่แน่ แย่แล้ว อุ้ย ฉันโดนแก๊ส โอ้ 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 ฉันกำลังบาดเจ็บหนัก
That's one plague heart that won't give us any more trouble.
โอเค โอ้ โอ้ ฉันเกือบตาย ซอมบี้ อื้อ อื้อ เออ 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 หลัง อื้อ เออ อื้อ อื้อ อืม อืม โอ้ย นึกว่าจะแย่ซะแล้ว เกือบไปเหมือนกัน อ๋อ ได้ลูกซองมา ถ้าต้องใช้มันละ ยา
Running real low there. No room for that.
โอเค กระสุนของเราไม่เหลือแล้วด้วย เอาไงดี
How about we give quiet a turn now?
อย่างน้อยเราก็ได้น้ำมัน เราต้องถือที่นี่เป็นบ้านของเรา เพราะไม่งั้นแล้วก็ เราจะเก็บของไม่ได้ แต่พวกซอมบี้มันก็เยอะด้วย เอาละ ขอถือที่นี่เป็นบ้านของเราแล้วกัน
The outpost is up and running.
เราขอเก็บของที่สำคัญออกไป ของที่ยังไม่ได้ใช้ก็เก็บมันไปก่อนแล้วกันตอนนี้ เอาละฉันต้องพกกระสุนมาเยอะ เพื่อจะลุยงานต่อไป ไป เราลุยต่อเลย อย่างน้อย เรามีหน้าที่ที่จะเคลียร์ที่นี่ให้ปลอดภัยที่สุด เอาเป็นว่า ฉันต้องรีบทำมันให้เร็วเร็ว รู้สึกว่าด้านหน้าจากเรดาร์ของฉัน มันบอกว่ามันยังมีอีกตำแหน่งหนึ่ง เราต้องไปดูแล้ว จริงด้วย มันอยู่ในบ้านหลังนี้เหรอเนี่ย เอาล่ะ ฉันหวังว่าจะไม่เจอพวกโจรนะ โอเค แต่ขอกระหน่ำยิงมัน
It's damaged. Just gotta keep at it.
เยี่ยมเลย เฮ้อ กำจัดมันได้เด็กง่ายง่ายดาย อย่างน้อยพวกมันก็ไปอยู่แถวนี้เลย เอาล่ะ ต้องลุยหลังต่อไป โอ้ เฮ้ยที่นี่มันเป็นที่เก็บอาวุธนี่ เอาละเราต้องหาสักหน่อย ได้ระเบิดมาจำๆเลย มีแค่นี้ใช่ไหม งั้นโอ้ยแย่ละ
I hope nothing heard that.
อืม เฮ้ยกระแทกประตูทำไมเนี่ย หลังต่อไป เราต้องไปหลังนี้ ไป let's go ลุยพร้อมๆกันเลย หลังนั้นค่อนข้างที่จะไกลอยู่ การเดินทางครั้งนี้อาจจะลำบากน่าดู แต่ก็ไม่เป็นไร ฉันจะไหลลงไปด้านล่าง เออแย่แล้ว โอ้โอ้เย่ตกเขาเออโอ้ ดีนะที่ฉันรัดพวงมาลัยเอาไว้ ฉันคาดเข็มขัดเอาไว้ไม่งั้นร่วงแน่ๆ โอ้ยดีนะรถคันนี้แข็งแกร่งมากๆ โอ้ ที่นี่มันช่างโหดร้ายยิ่งนัก เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ กลางน้ำกลางทะเล ยังมีพวกซอมบี้อยู่อีกเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยพวกมันจะเยอะขนาดนี้ เหมือนฉันได้เจอรถกระบะคันหนึ่งนะข้างหน้า แต่ว่าฉันไม่ใช้หรอก เราไปทางอื่นดีกว่า เรดาร์ฉันบอกว่าด้านหน้านั้นจะมีรังของพวกมันอยู่ สิ่งที่ฉันเตรียมมาน่าจะพอเพียงที่จะกำจัดมัน เอาละ มุ่งข้างหน้าต่อไปเลย เออโอ้ ติด อย่าละต้องรีบเปลี่ยนทาง ซอมบี้มาบานเลย โอเคขึ้นทางนี้ได้อยู่ใช่ไหม อ๋อข้างหน้านั่นเอง เรดาร์ของฉันบอกไว้แบบนั้น ไม่ไกล เอาละได้เวลาพุ่งไป ต้องลงตรงนี้ใช่ไหม กระสุนที่พร้อมเรียบร้อย
Not alone here.
ตรงนั้นใช่ไหม
It's damaged. Just gotta keep at it.
ไม่แตกอุ้ยแย่แล้วฉันโดนมันกัดจากด้านหลังเออเอ้ย เกือบไปแล้วฉันเกือบแย่ มันมาแน่ ลบเออ เกือบแย่เหมือนกัน แย่ละแย่ละ มันมันเร็วมากการโจมตีของพวกมัน ไร้ ทิศทาง
I have to rest.
เอาละเออเออเออ
That's one plague left that won't give us any more trouble.
โอเค เออ เออเออ เออ เกือบไปเหมือนกัน ดีได้ที่เอาชีวิตรอดได้ อยู่
Where should I put this? If only I had room for it.
เอาละต้องเก็บของของค่อนข้างเยอะแต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ฉันยังปลอดภัย อยู่
I hope nothing heard that.
เราต้องไปที่ต่อไป เรดาร์บอกว่ามันอยู่อีกไม่ไกล เราต้องไปให้เร็ว โอ้ย แย่เลย การเดินทางครั้งนี้มันช่างลำบากยิ่งนัก ฉันอยากเจอคู่หูฉันแล้ว แต่ดูเหมือนกับว่า งานนี้ฉันต้องลุยเดี่ยวทีนะ ไม่เป็นไร ฉันพร้อมที่จะลุยเดี่ยวอยู่แล้ว เตรียมใจที่จะตายอยู่แล้ว แต่ยังไงถ้าฉันจะตายแล้วก็ ขอให้มันสมศักดิ์ศรีกว่านี้ มันอยู่ตรงโรงงานนั่นเหรอ น่าจะเป็นรังใหญ่ของมันเลยนะทีนะ นี่ไงตรงนี้นี่เอง เอาละ ก่อนที่พวกมันจะมาเร็วกว่านี้ เราต้องรีบจัดการอย่างรวดเร็ว
You want me to say it?
ให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้
This situation maybe isn't completely hopeless.
โอเค สวยงาม ได้อยู่ ก็ถือว่าการทำงานครั้งนี้รวดเร็วทันใจ
Not going far with all this.
โอเค เดี๋ยวเวลาลุยต่อ เราต้องเพียบพร้อมแล้วก็ลุยให้เร็วกว่านี้ เอาละ หลังต่อไป น่าจะเป็นหลังสุดท้าย น่าจะเป็นหลังของมันหลังสุดท้าย เราต้องรีบกำจัดมันอย่างรวดเร็ว ก่อนที่คืนนี้จะผ่านไป ฉันหวังว่า การที่ฉันได้ทำแบบนี้จะช่วยให้เมืองนี้ปลอดภัยในระยะหนึ่ง โอ้ ตรงนี้เป็นโรงงานเหรอเนี่ย ฉันจำได้ว่าฉันกับเพื่อนเคยทำงานที่นี่ นึกถึงตอนนั้นจัง เพื่อนของฉัน ครอบครัวของฉัน แล้วก็ลูกๆของฉัน มันต้องจบชีวิตด้วยพวกบ้านี่ ฉันอยากจะล้างแค้นพวกมันให้หมดทั้งเมืองเลย แต่เพียงฉันคนเดียวก็ไม่น่าทำได้ เอาละ
Just one more of these damn things and the town will be safe.
หลังนี้คือหลัง สุดท้ายแล้วใช่ไหม ฉันจะขอล้างแค้นให้กับลูกๆและก็ เพื่อนๆของฉัน
Time to finish this.
ตายไปซะ ตายไปซะพวกซอมบี้โอ้แย่แล้ว
It's damaged. Just gotta keep at it.
มันไม่ง่ายเลย
It's over. The last plague heart,
โอ เค เออ
it's gone.
เฮ้ยแย่แล้วเออโอ้ยอย่าโดนกัดอืมไม่เป็นไรเว้ยเป็นไงเป็นกันเป็นไงเป็นกันเป็นไงเป็นกันอือ เออ เอออืม อืมของละนี่ไง
I don't think I can go much longer without a rest. This is my last mag. Could be a problem later.
โอเค จบ สิ้นกันสักที
If only I had room for it. That's all of that.
จบสิ้นกันสักทีนะ เจ้าพวกซอมบี้ แย่เลย
Life isn't all that bad.
เอาละทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของฉันเลยนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
Unless we improve our storage, things are gonna keep getting broken.
รู้สึกว่าจะเป็นหน้าที่ของฉันแล้ว ที่ฉันจะต้องจบเรื่องนี้
Some of this junk and made something useful out of it.
เอาละ ฉันต้องเตรียมของให้พร้อม นี่ก็เดินทางมาไกลจริง ฉันคิดว่า ฉันควรจะจบเรื่องนี้ได้แล้ว ฉันต้องไปคุยกับทุกคนก่อนว่า เราควรจะออกจากเมืองนี้เพื่อที่จะไปเมืองใหม่หรือเปล่า ฉันรู้สึกว่าตอนนี้พวกเรา กำลังผลิตกำลังได้ดีแล้วควรจะจบเรื่องนี้ได้แล้ว ฉันต้องกลับไปหาทุกคนก่อน กลับไปคุยกับทุกคน ว่าเราควรจะเอายังไงดี เราจะจบเรื่องนี้ดีไหม หรือจะทำยังไงต่อ เอาล่ะ ยังไงความคิดของทุกคน ต้องมีความหมายแน่นอน ฉันจะตัดสินใจคนเดียวไม่ได้หรอก ทุกคนต้องช่วยเหลือกันแล้วก็ตัดสินใจกันทุกคน
Hi everybody.
เอาล่ะฉันกลับมาแล้ว
How you feeling today?
โอเคฉันจะเข้าบ้านหลังนี้ อึ๊บ นายว่าไง เราควรจะจบเรื่องนี้ได้หรือยัง
Imagine what we could do if this place actually had power.
แล้วนายว่าไงล่ะ โอเคใช่ไหม
I think we've got a handle on living through this end of the world thing.
ได้เลย เราจะร่วมมือ กัน แล้วก็เตรียมของเตรียมอาวุธให้พร้อม เราจะไปจากเมืองนี้กัน โอเคไหมทุกคน โอเคใช่ไหม เอาล่ะทุกคนเตรียมพร้อมให้ดีนะ เตรียมเครื่องมือเตรียมทุกอย่างให้พร้อม เราจะไปจากเมืองนี้กันแล้ว หวังว่าทุกคนจะเตรียมพร้อมนะ